โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้จะมา รีวิว top speed ของคันนี้เนาะทำสเต็ปข้างท่อเฟืองนะครับ เป็นท่อ กู่มหาชัยนะครับผ่าหมกแล้วก็เป็นเฟืองสิบสี่นะครับ แล้วก็เป็นชามนะครับ ชามเม็ดนะครับ เม็ด สิบ สิบสองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น GPS ไปด้วยเนาะ เดาๆไว้สักร้อยยี่สิบห้า GPS อ่ะร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะขึ้นเป็น GPS ให้ดูแล้วกันนะครับ พอดีไม่ได้เอากล้องมาเนาะไม่ได้มีขาจับอย่างงี้ ขอต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็อย่างที่ เดี๋ยวขึ้น GPS ให้ดูนะครับ ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ GPS ครับ หน้าไมล์จริงอยู่ ร้อยสี่สิบนะ เกือบเกือบร้อยสี่เนี่ยเนี่ยเลยแต่เลยขีดตรงนี้มาเนาะ เกือบ เกือบเนี่ยร้อยสี่ตีไปร้อยสี่นั่นแหละ เพราะทางหมดก่อนนะครับ ทางมันสั้นนะครับ ประมาณโลนิดๆนะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม โลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ นี่นะฮะ รอบที่แล้วที่บอกว่าอะไรนะ ที่เคยลงอ่ะคันนี้เคยลงไปรอบนึงละที่นั่งขี่แบบ ได้ร้อยสามสิบอะไรเงี้ยเนาะ แต่รอบนี้ใส่ท่อกรองมาเนาะรู้สึกดีขึ้นนี่ใส่ที่ ทำใส่ยางกันน้ำเนี่ยเนาะที่คลิป สอนใส่ยางกันน้ำ คือไปเพิ่มท่อกรองเลสมาใหม่นะครับ ท่อกูครับพาหมก ก็ฝากกันด้วยด้วยนะครับผมนะ ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผม